พระเจ้ารักษาสัญญาเสมอ เรารักษาสัญญากับพระเจ้าหรือเปล่า
CGNTV.
สวัสดีครับ พบกับรายการ Living Life ที่จะพาพวกเราเข้าเฝ้าพระเจ้า รับพรจากพระเจ้ากระผมศาสนาจารย์อภิชาติ พูลศักดิ์วรสาร เป็นผู้ที่จะนำพวกเราเฝ้าเดี่ยว และวันนี้จะเฝ้าเดี่ยวในพระธรรมปฐมกาลบทที่ 35 ข้อ 1 ถึงข้อ 15
ปฐมกาลบทที่ 35 ข้อ 1 ถึง 15
พระเจ้าตรัสแก่ยาโคบว่าลุกขึ้นไปเบธเอลและอาศัยอยู่ที่นั่นทำแท่นบูชาที่นั่นแด่พระเจ้าผู้สำแดงพระองค์แก่เจ้าเมื่อเจ้าหนีไปจากเอสาวพี่ชายของเจ้าดังนั้นยาโคบจึงบอกครอบครัวและคนทั้งปวงที่อยู่กับท่านว่าจงทิ้งพวกพระต่างด้าวที่อยู่ท่ามกลางพวกเจ้าเสียชำระตัวและเปลี่ยนเครื่องนุ่งห่มให้พวกเราลุกขึ้นไปเบธเอลที่นั่นข้าจะทำแท่นบูชาแด่พระเจ้าผู้ทรงตอบข้าในวันที่ข้ามีความทุกข์ใจและทรงอยู่กับข้าในทางที่ข้าไปนั้นคนทั้งหลายเอาพระต่างด้าวทั้งหมดที่มีอยู่กับตุ้มหูที่หูของพวกเขามาให้ยาโคบ ยาโคบก็ฝังไว้ใต้ต้นโอ๊กที่อยู่ใกล้เมืองเชเคมเมื่อพวกเขาออกเดินทางเมืองต่างๆที่อยู่รอบข้างมีความเกรงกลัวพระเจ้าชาวเมืองจึงไม่ได้ไล่ตามบรรดาบุตรชายของยาโคบ ยาโคบมาถึงลูสคือเบธเอลซึ่งอยู่ในดินแดนคานาอันทั้งท่านและทุกคนที่อยู่กับท่านที่นั่นยาโคบสร้างแท่นบูชาไว้และเรียกสถานที่นั้นว่าเอลเบธเอลเพราะว่าที่นั่นพระเจ้าทรงสำแดงพระองค์แก่ยาโคบเมื่อท่านหนีพี่ชายไปฝ่ายเดโบราพี่เลี้ยงของนางเรเบคาก็ถึงแก่ความตายเขาฝังศพไว้ใต้ต้นโอ๊กซึ่งอยู่ทางตอนใต้ของเบธเอลเขาเรียกต้นไม้นั้นว่าอันโลนบาคูตเมื่อยาโคบออกจากปัดดานอารัมพระเจ้าทรงสำแดงพระองค์แก่ยาโคบอีกและทรงอวยพรท่านพระเจ้าตรัสแก่ท่านว่าเจ้ามีชื่อว่ายาโคบเขาจะไม่เรียกเจ้าว่ายาโคบต่อไปเพราะชื่อของเจ้าจะเป็นอิสราเอล ดังนั้นพระองค์ทรงเรียกท่านว่าอิสราเอล พระเจ้าตรัสแก่ท่านว่าเราเป็นพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์เจ้าจงเกิดผู้คนทวีมากขึ้นประชาชาติหนึ่งและหลายประชาชาติจะเกิดมาจากเจ้ากษัตริย์หลายองค์จะออกมาจากเจ้า ดินแดนนี้ที่เราให้แก่อับราฮัมและอิสอัคเราจะให้แก่เจ้าและเราจะให้ดินแดนนี้แก่เชื้อสายของเจ้าที่จะมาภายหลังเจ้าพระเจ้าเสด็จขึ้นไปจากยาโคบณที่ที่พระเจ้าตรัสแก่เขายาโคบก็ปักเสาไว้ที่ซึ่งพระองค์ตรัสแก่เขาเสานี้เป็นเสาหินเขาก็เอาเครื่องดื่มบูชาเทลงบนเสาและเทน้ำมันบนนั้น ยาโคบเรียกสถานที่ที่พระเจ้าตรัสแก่ท่านว่าเบธเอล
เมื่อยาโคบควรจะไปเบธเอลแต่ก็แวะเชเคมจริงๆการแวะอาจจะไม่ผิดแต่การแวะที่จะซื้อที่ดินจะตั้งรกรากเป็นสิ่งที่อันตรายเพราะว่าจะไม่ไปถึงเบธเอลเพราะพระเจ้าสั่งให้ยาโคบนั้นไปกลับไปที่เบธเอล แต่ในที่สุดยาโคบก็ตัดสินใจกลับไปเบธเอลจริงๆนะครับในข้อที่1พระเจ้าทรงตรัสกับยาโคบว่าลุกขึ้นไปเบธเอลและไปอาศัยอยู่ที่นั่นทำแท่นบูชาที่นั่นแด่พระเจ้าผู้สำแดงพระองค์แก่เจ้าเมื่อเจ้าหนีมาจากเอซาวพี่ชายของเจ้า นะนี่ก็คำที่สำคัญคือลุกขึ้นไปอาศัยไปสร้างแท่นบูชา คือพระทัยของพระเจ้าชัดเจนคือจะให้ยาโคบกลับไปที่เบธเอล เพราะการแวะในบทที่34นั้นเป็นการแวะที่ก่อให้เกิดหายนะขึ้นมาแต่ก็ขอบคุณพระเจ้าที่ยาโคบก็นะในที่สุดก็ไม่ได้ตั้งรกรากที่เชเคมก็กลับไปที่เบธเอลได้นะฮะตามพระทัยของพระเจ้าทิศทางสำคัญมากพระเจ้าให้ลุกขึ้น ไปในที่ที่พระเจ้าให้ไปคือเบธเอล และให้ไปอาศัยอยู่ที่นั่นไม่ใช่อาศัยที่เชเคมแต่อาศัยที่เบธเอล และอาศัยไม่ได้อาศัยเฉยๆแต่ให้ทำแท่นบูชาก็เป็นสัญลักษณ์ของการนมัสการพระเจ้าที่เบธเอลคือตั้งรกรากที่นั่นเพราะเป็นเหตุการณ์ที่ยาโคบหนีจากเอซาวและไปที่เบธเอล ในบทที่28ตอนนี้พระเจ้านำเขากลับมาในบทที่35ซึ่งห่างกัน20ปีกลับมาที่เบธเอลพระเจ้ารักษาสัญญา พระเจ้ารักษาสัญญากับยาโคบ จากบทที่28จนถึงบทที่35พระเจ้ารักษาสัญญานะครับ เมื่อเสร็จแล้วเมื่อเช่นนี้ยาโคบก็เรียกว่าบอกครอบครัวในข้อ2นะฮะเราสังเกตคำกริยาต่างๆเลยนะฮะว่า ก็บอกครอบครัวและคนทั้งปวงที่อยู่กับท่านว่าจงทิ้ง พวกพระต่างด้าวที่อยู่ในท่ามกลางพวกเจ้าเสีย ชำระตัวและเปลี่ยนเครื่องนุ่งห่ม ให้พวกเราลุกขึ้นไปเบธเอลที่นั่นข้าจะทำแท่นบูชาแด่พระเจ้าผู้ทรงตอบข้าในวันที่ข้ามีความทุกข์ใจและทรงอยู่กับข้าในทางที่ข้าไปนั้น ในข้อที่ 2-3 มีคำที่สำคัญอันที่1เนี่ยก็คือทิ้งพระต่างด้าว การจะนมัสการพระเจ้าองค์เที่ยงแท้นั้นเราจะต้องทิ้งพระอื่นๆที่อาจจะสะสมระหว่างทาง20 ปีเนี่ยนะอาจจะมีพระอื่นๆมากมายในครอบครัวของยาโคบนะฮะแม้แต่ตุ้มหูทั้งหลายในข้อ4บอกว่าพวกเขาทั้งหลายเอาพระต่างด้าวทั้งหมดกับตุ้มหูที่หูของพวกเขานะตุ้มหูเนี่ยไม่ใช่เครื่องประดับเฉยๆนะอาจจะเป็นความเชื่อปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายต่างๆอย่าไปเสียดายคือทิ้งให้หมดเลย ตรงนี้สำคัญมากอีกครั้งหนึ่งในข้อที่3ว่าจงทิ้งพระต่างด้าวรวมทั้งตุ้มหูรวมทั้งของต่างๆที่เป็นทองต่างๆ กล้าทิ้งถ้าเป็นสิ่งที่เป็นของพระต่างด้าวต้องกล้าทิ้งอย่าเสียดายนะครับนี่คือคำแรกจงทิ้ง2ต้องชำระตัวเป็นสัญลักษณ์ว่าเราต้องเปลี่ยนเรากำลังจะเข้าหาพระเจ้าองค์บริสุทธิ์พระเจ้าเที่ยงแท้ไม่เพียงแต่ทิ้งพระต่างด้าวเราต้องบริสุทธิ์ต่อพระเจ้าองค์เที่ยงแท้ จึงต้องเปลี่ยนเครื่องนุ่งห่มอันนี้ก็เป็นสัญลักษณ์ให้เห็นว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงละนะครับข้อ3เขาบอกว่างั้นพอทิ้งหมดชำระตัวเสร็จเปลี่ยนเครื่องนุ่งห่มเสร็จเดินทางไปที่เบธเอล ตรงนั้นแล้วก็จะสร้างแท่นบูชาซึ่งเป็นสัญลักษณ์ว่าต่อไปนี้เราจะนมัสการพระเจ้าองค์เที่ยงแท้ คำที่น่าสนใจในข้อที่3ตอนท้ายคือพระเจ้าผู้ทรงตอบข้าในวันที่ทุกข์ใจ ถ้าเราย้อนกลับไปบทที่28ความทุกข์ใจคือเขาหนีเอซาวเนี่ยเขาหนีเอซาวก็ต้องหนีจากบ้านเนี่ยนะแล้วก็ไปข้างหน้าก็ไม่รู้จะเจออะไร ไปเจอลาบันจะเป็นยังไงจะเป็นอะไรก็ไม่รู้อนาคตว่าจะเผชิญอะไรนี่คือความทุกข์ใจ แต่เขาก็สัมผัสว่าพระเจ้าทรงอยู่กับข้าในทางที่ข้าไปนั้น พระเจ้ารักษาสัญญา พระเจ้าจะสถิตด้วยก็สถิตด้วยแม้ยาโคบจะผิดพลาดหลายๆครั้งพระเจ้าก็สถิตด้วย และคอยเตือนอยู่เสมอ พ้นคำที่สำคัญคือคำที่ว่าพระเจ้าอยู่ด้วยในทางที่ข้าไปนั้นนะในที่สุดข้อ4ก็บรรยายว่าพวกเขาก็ทิ้งพระต่างด้าวเลยทิ้งตุ้มหูเลยต่างๆเหล่านี้ในข้อที่5ก็บอกว่าพวกเขาก็ออกเดินทางสำคัญมากออกเดินทางในที่สุดข้อ6ก็มาถึงลูสก็คือเบธเอลนั่นเองคำว่าเบธเอลคือบ้านของพระเจ้า ชื่อของเบธเอลคือบ้านของพระเจ้า นั้นทุกคนก็อยู่ที่นั่นข้อ7ก็เลยว่าที่นั่นยาโคบก็สร้างแท่นบูชาไว้อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญตามคำสั่งของพระเจ้าคือให้สร้างสัญลักษณ์ที่จะเป็นการนมัสการพระเจ้า ความทุกข์ใจตั้งแต่ไปโกงเอซาวมาไปหลอกเอซาวมาก็เกิดความกลัวเกิดความละอายใจเกิดความรู้สึกผิดต่างๆเหล่านี้สิ่งเหล่านี้ผ่านพ้นไปแล้วพระเจ้าได้ช่วยเอซาวกับยาโคบคืนดีกันเรียบร้อยแล้วต่อไปนี้เป็นชีวิตใหม่ของยาโคบเปลี่ยนชื่อจากยาโคบมาเป็นชื่ออิสราเอลเป็นบทบาทใหม่แล้วนะครับให้เราดูในข้อที่9นะครับเมื่อยาโคบออกจากปัดดานอารัมพระเจ้าก็ทรงสำแดงแก่ยาโคบอีกและทรงอวยพรท่านพระเจ้าตรัสกับท่านว่าเจ้าเนี่ยนะมีชื่อว่ายาโคบเขาจะไม่เรียกชื่อว่ายาโคบยาโคบเป็นคนเก่าละเป็นคนเก่าที่ทำไมครับที่หลอกลวงโกงเข้ามาเจ้าเล่ห์ต่างๆเหล่านี้ผ่านไปแล้วต่อไปนี้ชื่อของเจ้าเป็นอิสราเอลเป็นบทบาทใหม่แล้ว ดังนั้นพระองค์ทรงเรียกว่าอิสราเอลพระเจ้าจะอวยพรข้อ11บอกว่าพระเจ้าตรัสกับท่านว่าเราเป็นพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์เจ้าจงเกิดผู้คนทวีมาก นี่เป็นเหตุที่ยาโคบมีลูกตั้ง12คนและ12คนก็มีเผ่าพันธุ์ไปขยายไปมากๆจนเป็นชนชาติที่ใหญ่กลายเป็นประชาชาติหนึ่งซึ่งเดิมเนี่ยอับราฮัมเนี่ยออกมาครอบครัวเดียวนะมาถึงตอนนี้เป็นยุคของยาโคบและเดี๋ยวลูกของยาโคบก็ขยายเป็นประเทศเป็นชนชาติขึ้นมานะครับ และสิ่งที่สำคัญคือว่า พระเจ้าก็ให้พระเยซูคริสต์เจ้าพระผู้ช่วยให้รอดเนี่ยมาเกิดผ่านชนชาติอิสราเอล เพราะยาโคบจึงมีบทบาทใหม่คือเป็นชนชาติที่พระผู้ช่วยให้รอดเนี่ยจะมาเกิดผ่านชนชาตินี้ นั่นเองนะครับ เป็นพรนั่นเองนะครับพี่น้องครับ การเปลี่ยนชื่อก็เป็นการเปลี่ยนบทบาทนั่นเองนะครับนั่นหมายความว่าถ้าผมคิดว่าเป็นยาโคบนะฮะ ผมคงจะร้องเพลงว่า พระคุณ พระเจ้านั้นแสนชื่นใจ ช่วยได้คนหลอกลวงอย่างฉัน ครั้งนั้นฉันหลง พระองค์ตามหา ตาบอดแต่ฉันเห็นแล้ว ยาโคบเห็นแล้ว ตั้งแต่คืนนั้นที่ก็ปล้ำสู้กับพระเจ้า ยาโคบเห็นแล้วว่าอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเขาเอาใจตัวเองสู้เจ้าเล่ห์เอาทุกอย่างมาเป็นของตัว ผ่านมาแล้วตาบอดแต่ฉันเห็นแล้วเปลี่ยนบทบาทใหม่เป็นอิสราเอลละพระเจ้ามีพระคุณที่แสนชื่นใจ ช่วยได้คนหลอกลวงอย่างยาโคบช่วยได้คนที่ไปจับส้นเท้าแล้วก็จะดึงดูภาพผมดีๆนะฮะนี่เอซาวดึงเพื่อตัวเอง จะไปเป็นเบอร์หนึ่งนั่นเอง นั่นคือภาพของการจับส้นเท้า เราได้เฝ้าเดี่ยวมาในสัปดาห์นี้จากบทที่32ถึง35เราจะเห็นภาพชัดเจนว่า พระเจ้าองค์นี้เป็นพระเจ้าที่รักษาสัญญา และเราเองรักษาสัญญากับพระเจ้าไหม เราจะเห็นว่าพระเจ้าองค์นี้เป็นพระเจ้าที่รักษาสัญญาคือสถิตอยู่กับยาโคบแม้ว่ายาโคบจะพลาดแต่พระเจ้าก็สถิตด้วยและให้โอกาสเขาแก้ไขตลอดเวลาจนคืนนั้นเป็นคืนที่ยาโคบต้องกลับใจจริงๆ การปล้ำสู้นั้นสำคัญมากสุดท้ายเราต้องจำนนต่อพระเจ้า ยาโคบพบว่าพระคุณพระเจ้านั้นแสนชื่นใจ เพราะพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่รักษาสัญญาให้เราร่วมใจอธิษฐานครับ พระเจ้าขอบพระคุณพระองค์ที่ให้ชีวิตของยาโคบได้พบกับความจริง ที่ยอมจำนนต่อพระเจ้า ที่กลับใจจริงจากยาโคบมาเป็นอิสราเอล เพราะพระเจ้ารักษาสัญญา เพราะพระเจ้ามีพระคุณต่อชีวิตของยาโคบ ขอทรงช่วยข้าหลายเองจะเรียนรู้บทเรียนจากยาโคบเช่นกัน ให้ข้าหลายรักษาสัญญากับพระองค์เพราะพระองค์รักษาสัญญากับข้าหลายให้ข้าหลายพบพระคุณของพระเจ้าเสมอ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน อยากเชิญชวนพี่น้องนะครับให้กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม YouTube และ Facebook ของ CGNTV Thai และสามารถแสดงความคิดเห็นหรือแบ่งปันพระพรที่ได้รับมาทางช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ